สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับรายการ History of Ice and Fire ในตอนที่ เจ็ด ครับ ในตอนนี้ผมจะพาทุกคนเข้าสู่ศึกการร่ายรำแห่งมังกรอย่างเต็มตัวครับ โดยผมจะเริ่มจากแผนการสุดชาญฉลาดของเจ้าชาย daemontargaryen ในการเข้ายึดครองฐานที่มั่นในดินแดนลุ่มน้ำ และจัดการกับเหล่าผู้สนับสนุนของคณะเขียวในดินแดนลุ่มน้ำครับ ข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้ผมอ้างอิงจากหนังสือ Fire and Blood และก็เว็บไซต์ A Wiki of Ice and Fire เรียบเรียงโดยผมเองเช่นเคยครับ โอเคครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ในศึกการร่ายรำแห่งมังกร คณะเขียวที่นำโดยพระราชาเอกอนที่สอง มีฐานที่มั่นหลักอยู่ที่ King's Landing เมืองหลวงของเจ็ดอาณาจักร ส่วนคณะดำที่นำโดยราชินีเรนิรา มีฐานที่มั่นหลักอยู่ที่ Dragonstone ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ในทะเลแคบ ที่ที่ตระกูลทาร์แกเรียนใช้เป็นที่มั่นมาตั้งแต่โบราณ ด้วยข้อจำกัดในเรื่องของภูมิศาสตร์ที่เป็นเกาะที่เต็มไปด้วยภูเขาไฟ อากาศที่คลุ้งไปด้วยกลิ่นกำมะถัน และขนาดเกาะที่เล็กทำให้การเรียกระดมพลของเหล่าผู้สนับสนุนของราชินีเป็นไปด้วยความยากลำบาก เจ้าชาย daemontargaryen สามีของราชินีจึงเสนอแผนการเด็ดเพื่อแก้ปัญหานี้ เจ้าชายเสนอให้ฝ่ายคณะดำเข้ายึดครองพื้นที่ในแผ่นดินใหญ่ของเวสเทอรอส โดยเป้าหมายที่เจ้าชายมองหาจะต้องสามารถรวบรวมพลได้มาก มีทรัพยากรในปริมาณที่เพียงพอสำหรับเลี้ยงกองทัพ และเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่พร้อมปิดล้อม King's Landing ได้อย่างสะดวก ซึ่งสถานที่ที่สามารถตอบโจทย์ที่กล่าวมาทั้งหมดได้คือฮาเรนฮอลล์ ปราสาทเก่าที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยการพิชิตเวสเทอรอสของเอกอนที่หนึ่ง ถึงแม้ว่าในตอนนี้ปราสาทแห่งนี้จะเป็นเพียงซากปรักหักพังที่หลงเหลือจากไฟของเจ้าบาเลเรียนก็ตาม มันก็ยังคงยืนตระหง่านเป็นปราสาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเวสเทอรอส กำแพงของมันยังสามารถปกป้องกองทัพที่อาศัยอยู่ด้านในได้ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีรูปแบบไหนก็ตาม ยกเว้นไฟจากมังกรที่เคยหลอมปราสาทนี้มาแล้วในอดีต ในปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หลังการพิชิต เจ้าชายเดมอนตัดสินใจนำกองทัพของคณะดำเข้าโจมตีฮาเรนฮอล สิ่งที่เจ้าชายคาดหวังจากศึกนี้คงเป็นการต่อต้านอย่างดุเดือดและสุดความสามารถของฝ่ายคณะเขียวเพื่อปกป้องปราสาทที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ แต่เจ้าชายก็ต้องผิดหวัง เมื่อเจ้าชายร่อนลงท่ามกลางยอดหอคอยเชิงตะกอนราชาของฮาเรนฮอลบนหลังของเจ้ามังกรคาแร็กซิส เขาพบกับการยอมจำนนอย่างไร้เงื่อนไขต่อรองใดๆ จากเซอร์ไซมอนสตรอง ซึ่งเป็นอาของลอร์ดไลโอเนลผู้ล่วงลับ เซอร์ไซมอนได้รับหน้าที่เป็นผู้ดูแลปราสาทแทนลอร์ดลาริส ที่รับใช้พระราชาเอกอนที่สองอยู่ที่ King's Landing หลังจากที่เข้ายึดฮาเรนฮอลได้สำเร็จโดยไม่มีการสูญเสียใดๆ เจ้าชายเดมอนสั่งให้คุมขังเซอร์ไซมอนสตรองและคนในตระกูลสตรองทั้งหมด รวมไปถึงชาวบ้านและข้ารับใช้ในปราสาทไว้ในคุกเพื่อเป็นตัวประกัน รวมทั้งยึดทรัพย์สมบัติทั้งหมดของตระกูลสตรองไว้อีกด้วย โดยในขณะเดียวกันสถานการณ์ในดินแดนลุ่มน้ำสำหรับเหล่าผู้สนับสนุนของทั้งสองฝ่ายก็ถึงเวลาปะทุ เจ้าชายเดมอนประกาศเรียกระดมพลผู้ภักดีต่อราชินีเรนิราไปทั่วทั้งแดนลุ่มน้ำ เหล่าพลทหาร อัศวิน ชาวบ้าน และเหล่าหลอร์ดตระกูลต่างๆ ล้วนขานรับและเริ่มออกเดินทางมายังฮาเรนฮอล ไม่ว่าจะเป็นตระกูลเฟรย์ ตระกูลแบล็กวูด ตระกูลมูทัน ตระกูลไพเพอร์ ตระกูลรูท ตระกูลดาลี่ ตระกูลมาลิสเตอร์ และตระกูลแวน นั่นจึงทำให้ราชินีเรนิรามีกองกำลังในแผ่นดินใหญ่ของเวสเทอรอสเพื่อปิดล้อมคิงส์แลนดิ้ง การต่อสู้ที่แท้จริงครั้งแรกในศึกการร่ายรำแห่งมังกรเริ่มขึ้นในดินแดนลุ่มน้ำ ในปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ลอร์ดแซมเวลแบล็กวูด ได้ส่งกองกำลังบุกรุกเข้าไปในดินแดนของตระกูลแบล็กเคน กองกำลังดังกล่าวเผาพืชผลทางการเกษตร ไล่ฝูงวัวและฝูงแกะ ซ้ำยังปล้นสะดมหมู่บ้านและวิหารต่างๆ ตลอดรายทางที่พวกเขาพบเจอ ซึ่งเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนมาก เพื่อตอบโต้การโจมตีดังกล่าว ลอร์ดฮัมฟรีย์แบล็กเคนได้ส่งลูกชายของเขาเซอร์เอมอสแบล็กเคนพร้อมกองกำลังออกไปจัดการกับกองกำลังของตระกูลแบล็กวูด กองกำลังของทั้งสองตระกูลเข้าปะทะกันบริเวณแม่น้ำง่ามแดง โดยเป็นการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวของกองทัพตระกูลแบล็กวูดซึ่งเปิดฉากโจมตีใส่กองกำลังของตระกูลแบล็กเคนในขณะที่กำลังตั้งค่ายอยู่ทางใต้ของโรงสีริมแม่น้ำ การสู้รบที่เกิดขึ้นกินเวลายาวนานหลายชั่วโมง ในการสู้รบมีการตะลุมบอนกันอย่างดุเดือด โรงสีถูกเผา ไพร่พลทั้งต่อสู้และล้มตายอยู่ท่ามกลางแสงสีแดงของเปลวเพลิง ในวงตะลุมบอนท่ามกลางเปลวเพลิงนั่นเอง เซอร์เอมอสแบล็กเคนกับลอร์ดแซมเวลแบล็กวูดได้มีโอกาสดวลกันตัวต่อตัว ซึ่งฝ่ายที่ได้รับชัยชนะก็คือเซอร์เอมอสแบล็กเคน อย่างไรก็ตามเซอร์เอมอสก็ต้องพบจุดจบของเขาเช่นกัน ด้วยลูกธนูเวียวูดที่พุ่งทะลุปักเข้าไปในกะโหลกของเขา ซึ่งมีการอ้างว่าถูกยิงโดยลูกสาววัย สิบหก ปีของลอร์ดแซมเวลแบล็กวูดชื่อว่าเอลิซาน ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องนี้เป็นความจริงหรือเป็นตำนานประจำตระกูลที่เอาไว้เล่าต่อๆกันเพื่อแสดงความเก่งกาจและยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษ อย่างไรก็ตามกองทัพของทั้งสองฝ่ายเผชิญความเสียหายอย่างรุนแรงในศึกครั้งนี้ ซึ่งศึกนี้เป็นศึกที่รู้จักกันในนามศึกโลงโม่ลุกไหม้ หลังการสูญเสียผู้นำทัพฝ่ายตระกูลแบล็กเคนเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอย่างมาก เซอร์เรลอนริเวอร์ลูกนอกสมรสและน้องชายร่วมบิดาของเซอร์เอลมอสเข้าบัญชาการแทน โดยเซอร์เรลอนพยายามรวบรวมทหารที่รอดชีวิตถอยกลับไปตั้งหลักยังสโตนเฮนจ์ที่มั่นโบราณของตระกูล อย่างไรก็ตามในขณะเดียวกัน เจ้าชายเดมอนบนหลังของเจ้ามังกรคาแร็กซิสได้นำกองทัพอันแข็งแกร่งของตระกูลเฟรย์ตระกูลไพเพอร์ ตระกูลดาลี่ และตระกูลรูทเข้าโจมตีสโตนเฮนจ์และสามารถยึดปราสาทได้ รวมถึงสามารถจับกุมลอร์ดฮัมฟรีย์แบคเคนและลูกๆ รวมทั้งภรรยาคนที่สามและชู้รักที่ชาติกำเนิดต่ำต้อยของเขาไว้เป็นเชลย ทางด้านเซอร์เลรอนที่เห็นว่าฐานที่มั่นถูกเจ้าชายเดมอนและกองทัพคณะดำยึดครองแล้วก็ยอมจำนน ด้วยความพ่ายแพ้ของตระกูลแบล็กเคนในครั้งนี้ทำให้เหล่าผู้สนับสนุนพระราชาเอกอนที่สองกลุ่มสุดท้ายในดินแดนลุ่มน้ำเสียขวัญและยอมวางดาบลง นี่จึงเป็นความสำเร็จที่เจ้าชายเดมอนได้สร้างเป็นอย่างแรกในศึกการร่ายรำแห่งมังกร คือการสยบดินแดนลุ่มน้ำให้อยู่ในอำนาจของราชินีเรนิล่า เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับการเข้าสู่ศึกการร่ายรำแห่งมังกรอย่างเต็มตัว สนุกไหมครับ เนื้อหาในส่วนศึกควบคุมดินแดนลุ่มน้ำของเจ้าชายเดมอน มันค่อนข้างมีน้อยมากนะครับ แต่ผมก็คิดว่าเนื้อหาในส่วนนี้ยังไงก็ต้องเล่า เพื่อจะได้เป็นการปูทางสู่ History of Ice and Fire ตอนต่อไป นั่นก็คือสมรภูมิรุกเรส ผมฝากทุกคนติดตามทั้งคลิปนี้ และก็คลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ